เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ง่อมๆ อยู่ในสวนพุ้น <laughs> ไปเลยค่ะ ไปถามเบิ่งกันนะว่าเฮ็ดอีหยัง ง่อมๆ อยู่พุ้น แม่ เจ้าเฮ็ดอีหยัง ข้อยว่าให้นั่งผิงแดดอยู่หั่นแหม มันแฮ่งลมแฮ่งหนาวแหม
โอ้ย มันหนาวไง ก็หาแนวเฮ็ดให้มันเซาหนาวซั่นตั่ว
บุ๋ย ก็นั่งผิงแดดก็เซาดอกเว้ย
เฮ็ดเวียกก็ได้นั่ง ทั้งเซาหนาว ทั้งได้เฮ็ดเวียก
<laughs> คนขยันก็เลยหาแนวเฮ็ดจนได้พี่น้อง บอกว่าให้นั่งผิงแดดเด้อมื้อนี้ มันหนาว เบิ่งแหน่พี่น้อง ลมจนว่าต้นกล้วยเอนลงเบิดละพุ้นน่ะ พุ้น ลมแฮงคักพุ้นน่ะ
หาแนวเฮ็ดอยู่นี่
ลมแฮงแฮง หนาวหนาวมื้อนี้พุ้น เบิ่งเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ
หาแนวเฮ็ดให้มันเซาหนาวจ้ะ
ลมคักลมแน่ บอกว่าให้นั่งบังกำแพงอยู่หั่นมันจั่งอุ่น บาดเบิ่งดีล่ะ เผลอคราวเดียว นี่ล่ะ มางอมๆ อยู่ในสวน นี่แหละพี่น้องเอ้ย ความสุขที่ลาวได้อยู่กับธรรมชาติ ลาวมักเฮ็ดก็ให้ปล่อยลาวเฮ็ดไป เพราะว่าลาวมีความสุขในการเฮ็ด เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ย ลมแฮงหลายพุ้นน่ะ โอ้ย อันนี้ยังเบาลงเด้นี่พี่น้อง
แนวเฮ็ดให้มันเซาหนาว ยาแก้หนาวของฉัน
เออ หาแนวเฮ็ดให้มันเซาหนาว อ่ะ ต้นกล้วยพอดีก็สิได้แก่แล้วล่ะเนาะยาย แก่ไปล่ะ คันบ่แก่ก็สิได้หาแนวมาค้ำไว้ตัวนี้ เนี่ย ต้นกล้วยเอนลงใกล้สิ บ่ทันแก่ ต้นบ่ทันได้ลบเหลี่ยม สิได้หาแนวมาค้ำไว้ต้นพี่น้อง มันลมแฮง น่ะพี่น้องเอ้ย ลม ลมแฮงคัก บ้านพี่น้องลมคือกันบ่ ลมหนาว ลมพัดตึง อากาศเย็นเย็น 17 มื้อเช้า 17 องศาค่ะ สายๆ มาเริ่มมีแดดแล้ว เริ่มเห็นแสงแดดแล้วก็สิอุ่นขึ้น บอกคุณยายว่าให้นั่งพิงแดดอยู่จั่งใดจั่งลอยเข้าในสวนปั๊บพุ้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งคุณยายค่ะ <laughs> ลาวสิเอาหญ้าออก หญ้าเกิดบ่ได้ดอก อันนี้ลาวเอาหญ้าออกจากต้นบักฮุ่งลาว อันนี้ต้นกระชายค่ะพี่น้อง ต้นกระชาย ปกติแล้วกระชายสิเต็มบริเวณนี้เลยเด้ อัน Buapan ว่าสิ ก็เลยบอกลาวว่าสิปลูกไปหยังหลายแท้แม่เอ้ย ว่าซั่นดอก ปลูกส่ำนี้ก็บ่ได้ ก็พอได้กิน ปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อยพอได้กิน ว่าซั่นดอก นี่ก็ทางพี้ก็กระชาย อ่ะ ต้นอ้อย ต้นอ้อยก็เต็มสวน เอาออกซื่อๆ เด้อพี่น้องนี่
หลายไปปันลูกปันหลานกินก็เนาะ
นั่น ลาวได้ยิน ลาวว่าปลูกหลายๆ ไว้ถ้าปันลูกปันหลานกินว่าซั่น พุ้นบักฮุ่งลาว <laughs> โอ้ย บักพร้าวคุณยาย พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย ลมค่ะ โอ้ย ลมแฮงค่ะอีหลีพู้นน่ะ คุณยายลาวเอาไม้มาค้ำต้นฮุ่งลาวไว้ ต้นฮุ่งมันต้นน้อย บาดนี้ลูกมันใหญ่ ต้นฮุ่งต้นน้อย ลูกบักฮุ่งนี่ลูกใหญ่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มันก็หนัก เนี่ย ลาวเบิ่ง ลาวเอาไม้มาค้ำไว้ อันต้นกล้วยต้นนั้นก็สิได้หาแนวไปค้ำ เอ็นเนตๆ ลงแล้ว นี่ล่ะค่ะ เช้านี้เอาบรรยากาศเช้านี้มาให้พี่น้องเบิ่ง ว่าลมแฮง ลมหนาว ลมพัดตึงค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ